สาวนาวทิสานาฏค่ะ เปลี่ยนลุคใหม่ครั้งใหญ่กลายเป็นสาวเปรี้ยวจี๊ดนึกว่าสาวฝรั่งที่ไหนค่ะคบหาดูใจกับพระเอกอย่างหนุ่มนิววงศกรมานานถึง เก้า ปีค่ะ แต่ก็ยังไร้วี่แววในเรื่องของการแต่งงานนะคะ ซึ่งทั้งคู่เองก็ขอใช้ชีวิตร่วมกันแบบนี้ไปก่อน ยอมรับไม่ได้มีความคิดในเรื่องของการแต่งงานอยู่ในหัวเลย กับล่าสุดนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านไปติดตามสำหรับสาวนาว ซึ่งเปลี่ยนมาในลุคของสาวเปรี้ยวสุดจี๊ดเลย โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมค่ะ พร้อมกับภาพที่เป็นภาพผมสั้น เปรี้ยวจี๊ด ผมสีน้ำตาลทองค่ะ ผิวคล้ายสาวฝรั่งยังไงอย่างนั้นละค่ะ สลัดภาพสาวผมยาวสีดำไปเลย พร้อมบอกว่าใครจะชอบผมยาวผมสั้นก็ทำไปนะ เพราะส่วนตัวแล้วผมชอบคุณ จะดูสายฝอขนาดไหนเนี่ยมาติดตามรับชมกันค่ะ